ไอ้ต้มขาหมูอะธรรมดา
ทุกคนนี่เราโชคดีฟ้าดินเนี่ยฮะวันที่ฝนตกนะฮะวันที่4แล้วทุกคนที่อยู่ที่หัวหินทะเลชายหาดสวยมากเมื่อวานไปหาดทรายน้อยยิ่งกรี๊ดโลกแตกแล้วก็มานี่ฮะวันที่รอคอยเพราะร้านปิดพี่ปิดหลายวันเนาะพูดถึงเนาะไป
4 วันจ้ะปกติ กะว่าจะปิด3
เอ้าแล้วงาน
วัน
เออเออ
แล้วทีนี้ พอกลับมาถึงซื้อของไม่ทัน
เออ ไม่แต่ว่าเทศกาลเดือน10 ชิงเป็ดเขามีวันที่14ไม่ใช่เหรอพี่รีบกลับมาไวนะนครแต่เขามี20 วัน20 คืนนี่
ก็เลยต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งเมื่อวัน ไม่ใช่วันที่ 14 อะส่งตายายแล้วค่ะ
อ่ะเขาชิงเป็ดวันไหนชิงเป็ดใหญ่อ่ะ 14
วันที่ 14 นั่นแหละ ใช่
แต่ว่าพี่เขากลับมาก่อนเลยนี่ไง
กลับมาก่อน ล้มเองหรือว่าชน
แต่ที่นครเขาจัดกัน20วัน20คืนทุกคนนี่จำปาดะทุกคน จำปาดะเป็นผลไม้ล้อเลียนคำเอาแบบขนุนนะทุกคนแต่หอมมากเอามาทอด
มาจ้ะ
จำปาดะเป็นผลไม้ใต้ที่หากินยากมากยูเนสโกต้องเข้าฮะนี่ฮะแกงของพี่เขาดูหน้าตานี่ไก่ขมิ้นนะฮะไก่ต้มขมิ้นนะพี่น้องเขาเรียกเนาะของแกงของภาคใต้ต้องมีคุกกงคุกกิ้งสตงสตอแกงสไตล์แบบว่าคือแกงแม้แต่แกงเขียวหวานของใต้นี่ก็รสจัดจ้านอร่อยไม่ซ้ำใครทุกคนคือเอกลักษณ์แกงหลงแกงเหลืองไตปลาก็มีทุกคน นี่ฮะไตปลาก็มีแล้วที่นี่มีน้ำพริกด้วยนะ นี่ฮะทุกคน รสมากผัดสตอ ร้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่สถานีรถไฟสถานีรถไฟที่สวยที่สุดของประเทศและนี่ก็คือ Patty's Corner ไงคาเฟ่ที่เลิศที่สุดนะฮะ Patty's Corner เนี่ยทุกคนต้องมานะ อ๋อเนี่ยพี่อ๋อพี่ขายจำปาดะทอดด้วยเนาะ นี่ไงทุกคน น่ารักมาก มีแต่ของดีแกงใต้อะภูมิใจมาก
ร้านเดียวกันค่ะร้านเดียวกัน
อะไรนะ
ว่าจะประดับทอดอะร้านเดียวกันแต่ไปทอดข้างหน้าร้าน
ไปดูข้างหน้าร้านทุกคนนี่หาร้าน
ตรงโน้นลูกค้ามันจะสวย
นี่หาน้ำปงน้ำพริก น้ำต้มขมิ้นเนี่ยน้ำเสิร์ฟเองทุกคนนี่ฮะร้านน่ารักมากนี่เขาจะทำทอดกฐินทุกคน ดูสิทุกคน น้ำพริก คือแกงใต้นครศรีนี่คือแบบ
ใช่มันต้องมีน้ำพริก
อร่อยแบบอร่อยแบบเจ็บปวดมากอร่อย
เพราะว่ารสชาติมันจะจัดก็เลยต้องมีน้ำพริก
น้ำพริกนี่ต้องแบบกะปิอย่างดีเลยนะพูดถึงที่นี่เขาทำกันทุกคนนะภาคใต้
ใช่ ลองชิมได้
นี่ค่ะ
ลองก่อน
เดี๋ยวลองชมน้ำปกติเราจะชอบลองน้ำพริกก่อนทุกคน นี่ค่ะ ก็จะบอกนะฮะว่าเป็นยังไง
เปรี้ยวไหม
อร่อยมากน้ำพริกผ่าน แล้วบางคนก็ทำน้ำพริกก็จะเน้นเค็มแต่นี้แบบกำลังดีอร่อยมากนครศรีฉันบอกแล้วว่าไม่เคยผิดหวังจริงๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่นี้ที่หัวหิน นี่หัวหินนะทุกคนแกงใต้นครศรีตรงรถไฟ ที่สวยที่สุดอยู่ตรงนี้เดินออกไปก็ถึงเลยทุกคน ทุกคน
ลองดู
นี่ฮะของพี่โสนะฮะเขาจะมีจำปาดะด้วยนี่สดๆเลยออกมาเป็นยวงพวงแบบนี้เลยฮะทุกคนโชว์กันโอ้โหดูสิทุกคนครับ ต้องมานะมาหัวหินต้องเดินลงจากรถไฟปั๊บเลี้ยวขวามาถึงเลยฮะตรงนี้เขาเรียกว่า หัวหินพลาซ่าใช่ไหมพี่ตรงนี้ อะไรพลาซ่านะ ตรงเนี้ยอะไรพลาซ่านะเขาเรียกหัวหินพลาซ่า
เรลี่เวพลาซ่า
เรลเวย์พลาซ่า
เรลี่เว
เรล
เร
เหรอ
สระเอรอเรือเร
อ้าวเร
ลี่
เรลลี่เวย์เหรอ
ใช่เร
อ้าวไม่ใช่ railway เหรอปกติ railway เพราะทางรถอ๋อเหรอ
ไม่ไม่ เรลี่เวพลาซ่า
อ๋อ ต้องเรียกให้ถูกนะทุกคน อยู่ตรงข้ามกับแพตตี้คอร์เนอร์นะครับทุกคน อร่อยมากทุกคนเดี๋ยวยังไม่ กินหมดเลยนะแต่ว่าอร่อยหมดอย่างแน่นอนทุกคนบอกไปก่อน อ่ะกินกินกินมัวแต่คุยไง มัวแต่คุยนี่แกงเหลืองยอดเขาเรียกว่าต้นอ้ออ้อออเหมือนบอนนะทุกคน อืม อืม อร่อยมาก ทุกคน น้ำพริกก็อร่อย อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากฟ้าลั่นเลยทุกคน อืม ขนาดจะไม่เคี้ยวนะ กลิ่นขึ้นจมูกหอมอร่อย ลูกค้าเข้ามาตลอดทุกคนอันนี้จะประดับทอดทุกคนจ้ะอร่อยมากทุกคนต้องมานะมาหัวหินต้องมาร้านนี้เท่านั้นของพี่โส ข้าวแกงปักษ์ใต้นครศรีเท่านั้นทุกคนจ้ะของแท้ของนครศรีเนี่ยเขาจะแบบ รสชาติแบบเลิศมากทุกคนจ้ะฉันกินไม่ถูกเลยฮะ นะฮะ เยอะมากเลยทุกคน อร่อยอร่อยแบบนี้เดี๋ยวต้องไปแซ่บต่อที่โรงแรมไหม take away ไปนั่งแซ่บที่โรงแรมสวยๆขวัญชนก อืม อร่อยมาก ทุกคน คั่วกลิ้ง สตอ อร่อยมากมาหัวหินนี่ต้องไปนะฮะอุทยานราชภัฏสวนบดิพัทธ์อยู่ตรงข้ามกันเลยเลยไปก็เป็นเขาเต่าวัดเขาเต่านี่ควรไปค่ะทุกคนแต่ว่า จุดที่สวยที่สุดก็คือหาดทรายน้อยต้องหาหาดทรายน้อยให้เจอนะไม่ใช่ขึ้นไปชมวิวเห็นเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธรูปอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ไปหาดทรายน้อยถือว่าพลาดมาก แล้ว ก็มากินแกงใต้ที่นี่ด้วยค่ะจะบอกให้ว่าอร่อยมาก น้ำพริกเขาก็อร่อยมาก ไม่ได้อวยนะฮะ เราขับรถมาแป๊บเดียวเอง จากซอยหัวหิน88ขวัญชนกผ่านร้านบ้านคุณพ่อฮะ ตอนเย็นคนจะเยอะมากบ้านคุณพ่ออ่ะป้อน อร่อยมากทุกคน อร่อย ไก่ต้มขมิ้นของภาคใต้นี่สุดยอดสมุนไพรทุกคนป้องกันโควิดป้องกันเสริมภูมิต้านทานทุกคน จริงๆต้องกินทีละอย่างนะทุกคนมันจะไม่ปนกัน อร่อยมาก เนาะ หัวหินเมืองทองเนื้อแก้วมะพร้าวหวานมะพร้าวหอมมะนาวมะพร้าวหอมอะไรนะสับปะรดหวานประมาณนี้ พระราชวังดังนักมวยดังพระราชวังงามที่เป็นของหัวหินนะ แต่ถ้าเกิดเมืองทองเนื้อเก้านี่ก็หมายถึงอำเภอบางสะพานตำบลร่อนทองเขาบอกว่า จะมีเหมืองทองคุณภาพดีมากทุกคนทองเนื้อเก้าทองเนื้อนพคุณ แกงใต้นี่ทำไมไปอร่อยทุกที่ทุกทาง ร้านไหนที่เราเลือกออกช่องของนี้นะฮะแสดงว่ารสจริงๆค่ะ ไม่รสจริงไม่ได้ออกช่องของเรานะจ๊ะ อยากไป ชมวิวเนาะพระตำหนักชมดงอ่ะที่พระนางเจ้าลำไพพรรณีเคยประทับอ่ะ นะฮะ ที่หัวหินเนี่ย รัชกาลที่7เคยมาฮะแล้วพระราชวังไกลกังวลนี้ท่านให้สร้างในสมัยท่านนะ ก่อนร.9อีกทุกคนนะฮะ โอ้ยอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคนเขาเรียกว่าเรลลี่เวย์พลาซ่านะทุกคนนี่ ถึงเลยเข้ามาเนี่ยค่ะ อร่อยสะใจมากเลยทุกคน อ่ะเราลงคลิปนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะยาวไปทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเดือนหน้าไปเกาะกระดานนำหาดสวยๆมาฝากด้วยจ้ะ